วัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2566 นะครับสำหรับคริปโตนะครับเช้านี้ก็มีการย่อตัวลงมานะครับหลังจากที่เมื่อวานนั้นพุ่งกระฉูดขึ้นไปทำเงินให้กับลุงเยอะแยะแต่ว่าประเด็นก็คือลุงไม่ขายไม่ได้กำไรไม่ขาดทุนนะครับ วันนี้ก็มาดูแล้วลักษณะทั่วไปก็ ยังคงใกล้ๆที่จะถึงจุดที่ลุงจะได้กำไรแต่ก็ยังไม่ได้กำไรนะครับ ดูตัวอย่างตัวแรกก็คือตัว H bar นะครับลุง เข้าทุนไม้แรกไว้ที่ 1.52 นะครับตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่ 1.747 เราก็คือลงทุนแบบเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับก็ไม่รีบร้อนนะครับ จุดสูงสุดของเขาก็คือ 1.25 1.52 นะครับ 1.52 นะครับก็เป็นจังหวะทำนองนี้นะครับแล้วก็ตัวก็คือ Luna นะครับ Luna ก็มีการขึ้นแล้วก็ย่อตัวลงมา เมื่อวานก็ขึ้นไปถึง 0.0059 นะครับ 5859 ขึ้นไป 61 นะครับขึ้นไปสูงสุดนะครับตรงลุงนี้ก็ตัวนี้ลุงก็ลงทุนเอาไว้ที่ 0.006365 นะครับก็คือยังอีกไกลนะครับแล้วก็มันก็มีการย่อตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็ วิเคราะห์กันในส่วนต่างๆนะครับส่วนเช้านี้ก็ ตัวนี้ก็มีบวกขึ้นมานะครับ1บาทกว่าๆนะครับหมายความว่าลุงก็เล่นเกมแล้วมันก็ สะสมเข้ามามันก็โอนเข้ามาให้ลุงนะครับเดิมทีลุงมีอยู่2บาทจำได้ไหมครับวันนี้มันก็โอนเข้ามาให้นะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็มันก็ค่อยๆโอนเข้ามานะครับเดี๋ยวก็จะทำการขายออกไปถ้าเกิดมันได้สัก10บาทก็เอามาขายแล้วก็หมุนเวียนกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ลุงค่อยๆสะสมอันนี้ก็คือว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วเป็นความ เป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับท่านใดก็จะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้นะครับ เรียนให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับลุงก็ทำไว้เป็นบทเรียนส่วนตัวนะครับเป็นกรณีศึกษาส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะลอกเลียนแบบหรือทำตามมันก็แล้วแต่ความคิดของท่านนะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังแล้วก็ใช้สติเยอะๆนะครับเพื่อได้สตังค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ตั้งใจกันด้วยนะครับในการรับชมนะครับก็ขออนุญาต ฝากเรียนให้ท่านทราบโดยทั่วกันท่านจะคิดเห็นแตกต่างอย่างไรไม่ว่ากันนะครับสอนลุงก็ได้นะครับแต่ว่าลุงจะเชื่อหรือเปล่ามันก็อีกส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ใช้สติเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู แนวโน้มของเหรียญจากโปรแกรม TradingView กันนะครับเราเข้ามาดูใน TradingView นะครับเช้านี้รู้สึกว่าราคาเหรียญหลายเหรียญก็มีการย่อตัวนะครับก็เป็นสีแดงนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจหรือเพิ่งทำอะไรไปนะครับเราใจเย็นนะครับเป็นนักลงทุนเราต้องมีความอดทนแล้วก็ ใจเย็นแล้วก็มองให้รอบด้านนะครับว่าเราจะทำยังไงกับเขานะครับลักษณะทั่วไปหลังจากที่เมื่อวานนี้ดูมีแต่เขียวทั้งนั้นเลยนะครับแต่วันนี้ก็เป็นสีแดงก็ย่อตัวลงมาเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าทำไมถึงต้องแดงและทำไมถึง ไม่เขียวต่อนะครับก็เป็นตามปกติก็คือว่าน่าจะมาจากการที่ดอลลาร์หรือดาวโจนส์นะครับย่อตัวลงไปนะครับ เช้านี้ดาวโจนส์ก็ลงไป เยอะนะครับไปที่100 กว่าจุดนะครับก็ดูลักษณะของดาวโจนส์หลังจากที่เขาขึ้นบวกไปนะครับก็มีการย่อตัวสำหรับตัว RSI นะครับก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยแต่ประเด็นก็คือว่า อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับมันจะค่อยๆขึ้นพอขึ้นสูงสุดมันก็จะลงต่ำสุดต่ำสุดมันก็จะขึ้นสูงสุดนะครับจากลักษณะที่ เป็นเทคนิคส่วนบุคคลของลุงที่ลุง วิเคราะห์วิจัยมาได้จังหวะของการขึ้นการลงของราคานะครับมันเป็น pattern ของลุงเองนะครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า เมื่อราคานะครับสัมพันธ์กับเวลาไปทางขวามือเป็น Infinity นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบเทรดเดอร์หรืออยู่ในกรอบ Linear Regression นะครับ อะไรก็ตามที่ราคาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดมันจะสวิงกันไปเช่นนี้ เป็น อัตโนมัติไปทางขวามือเพราะนั้นจากที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้นะครับราคาของเขานั้นสุดเสร็จเขาก็ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดเสร็จเขาก็จะลงมาที่ต่ำสุดแล้วเขาก็จะขึ้นไปที่สูงสุดอีกคือเก่าหมายความว่ามันขึ้นลงตามการขึ้นลงของเขาแต่ว่ามันจะเป็นระบบของมันนะครับ คือมันจะมีต่ำสุดสูงสุดนั่นคือระบบแล้วก็ เหมือนจะเป็น pattern นะครับเพราะนั้นลุงก็เลยคิดว่าเราก็ย่อมันมาให้ดูว่า pattern ของราคามันเป็นอย่างไรนะครับลุงก็ เลยเขียนแล้วก็สรุปออกมาให้เป็นดังที่เห็นนะครับหลังจากที่ลุงใช้ประสบการณ์ทั้งหมดตั้งแต่การตามเรื่องกราฟมานะครับ10 กว่าปีนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เล่นหุ้นนะครับแรกๆก็ ปี 2014 นะครับเท้าความให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าสาเหตุมันเป็นมายังไงแล้วเราก็ เรียนรู้จากหลายๆคอร์สอบรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองก็หมดเงินไปประมาณสัก 500,000 600,000 นะครับ ที่ 500,000 600,000 คือเราไม่ได้ไปสมัครเรียนกับใครนะครับเพียงแต่ว่าเทรดขาดทุนนะครับ <laughs> เอาเงินเก็บทั้งหมดขาดทุนไปนะครับก็เก็บภายใน2ปีนะครับก็ได้เงินมานะครับแต่ว่า ปีละประมาณ 200,000 กว่าบาทแต่ก็ยัง ไม่คุ้มที่จะจ่ายภาษีนะครับหมายความว่า ไม่พอที่จะต้องจ่ายภาษี เราพูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นจริงแล้วก็อาจจะต้องคำนึงถึงเราต้องจ่ายภาษีด้วยนะครับ ประเด็นก็คือลุงสะสมมาลุงก็ไม่มียอดที่จะเข้าเป้าไปจ่ายภาษีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยละเว้นเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราดูมาเราประสบการณ์ทั้งหมดที่มาเนี่ย10 ปีที่เราสั่งสมบางท่านก็จะไปนั่งเสียคือโดนชักจูงไปเรื่องการนับกราฟการ เทรดเส้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วลุงก็มาตกผลึกได้ว่าการขึ้นลงของมันมี pattern ของมันมีรูปแบบของมันนะครับ รูปแบบของมันดูแค่จังหวะของการขึ้นลงของตัว linear regression นี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบ linear regression linear regression มันจะ sideway down มันก็ลงขึ้นลงตามปกติของมันก็คือว่ามันต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นสูงสุดมันก็ลงต่ำสุด เมื่อกรอบ linear regression ใช้ ชันขึ้นหรือ sideway up ขึ้นไปมันก็ขึ้นลงในแบบปกติของมันนี่อันนี้ลุงพูดให้เข้าใจถึงว่า หลักการ pattern ของที่ลุง ใช้ประสบการณ์ของคุณของลุงนิด ได้การกรอออกมาเป็นเทคนิคอยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านเห็นในเทคนิคของลุงลุงก็จะ พูดอยู่แค่นี้นะครับ มันจะมีขึ้นมีลงอยู่แค่นี้นะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าจริงๆมันไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่มันก็จะเป็นแนวเทรดนะครับ ตัวกรอบของ linear regression นี่มันเป็นแนวเทรดที่เขาคำนวณมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นช่วงจังหวะการเทรดเพราะนั้นราคาก็ขึ้นจะลงอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจับจุดมันได้ อันนี้ก็คือแนวทางในการทำเงินนะครับ ทีนี้ตัวดอลลาร์เห็นไหมครับลุงก็บอกว่ามันมีโอกาสที่ไป1,900นะอ้าวทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันจุดสูงสุดของมันก็คืออย่างที่ลุงเรียนให้ท่านทราบก็คือว่า มันมีจังหวะสูงสุดของมันนะครับ น่าจะไปที่ประมาณ 1,925 ออนต่อดอลลาร์นะครับ แต่ว่าจังหวะของมันนั้นจะถึงหรือเปล่า มันก็ต้องมาดูที่ RSI นะครับ คือเราต้องมีตัวจุดยับยั้งอยู่ที่ RSI นะครับ ถ้า RSI พุ่งขึ้นไปถึง overbought คือจุด 70 นะครับ แน่นอนว่าราคาก็ต้องพุ่งขึ้นไปที่ 1,900 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูจังหวะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาคลิปนี้ก็เลยสรุปได้ว่า เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่จะซื้อ หมายว่า เราพอที่จะขายหรือเราที่จะตัดสินใจยังไงนะครับ ก็จากการ ดูของ ตัว RSI นะครับ เพราะฉะนั้น Luna นะครับ ถ้าเราเข้าไปดู Luna นะครับที่เข้าไปนะครับ Luna ก็จะบอกว่าจังหวะมันเคยขึ้นไปสูงสุดแล้วนะ ไปที่ 0.6 0.0061 60 แล้วนะ แล้วมันก็ย่อตัวลงมาเพราะอะไรนะครับ เพราะสาเหตุที่ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบนี้คือการขึ้นลงของราคามันจะเป็นจุดสำคัญที่ว่าจุดสูงสุดก็คือตรงกรอบด้านบนสุดของ linear regression แล้วก็การขึ้นของเขาก็จะต้องอยู่ที่ RSI นะครับ เมื่อ RSI ชี้ลงนะครับ ก็หมายความว่ากรอบมันก็คือจุดสูงสุด เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคา มันจะมีการย่อตัวก่อนที่มันจะย่อตัวลงมา แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปอีกครั้งเพื่อชนกรอบด้านบนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเป็นช่วงทน ทนทนทนต่อการที่มันจะย่อตัวนะครับ ย่อตัวลงมาแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ตามจังหวะของ RSI แล้วที่มันยังคงไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ถามว่ามันเป็นจังหวะขาลงหรือยัง เราก็บอกว่ามันยังไม่ลงลงลงยังไม่สุดนะครับ เมื่อมันชนมาตรงนี้เสร็จมันต้องมีการย่อตัวย่อตัวลงมา แล้วก็อาจจะมาชนเส้นสัญญาณตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาก็จะย่อตัวลงมา แล้วก็ค่อยพุ่งชนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเขาเรียกฟรีสไตล์หมายว่าไม่ท่านไม่ต้องซื้อไม่ต้องขาย ถ้าเกิดท่านลงทุนไว้แล้วนะครับ ถ้าลงทุนไว้แถวนี้แล้วท่านก็ทนถือต่อไปนะครับ เพราะว่ามันยังต้องขึ้นไปอีกนะครับ จังหวะนี้คือมันจะขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่า ถ้ามันลงมา คือถ้ามันจะลงมาอย่างรวดเร็วเราต้องรีบจับตามองนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาพรวดเลย ก็อาจจะมีโอกาสลงมาได้อีก ถ้ามันลงมาได้อีกมันก็จะลงมาที่ ถ้าเป็นติดลบนี่ก็คงไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะของมันก็คือมันจะต้องดีดสวิงขึ้นไป หลังจากจุดนี้ถ้าเกิดเราขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นนะครับ ลากดูนะครับ ขีดเส้นเทรดนะครับ เส้นเทรดนะครับ จุดต่ำสุดของเขานะครับ แล้วก็ลากไปที่ลากไปให้เห็นจุดสูงสุดของเขานะครับ เราก็ขีดเส้น อันนี้ก็คือเป็นวิธีง่ายสบายๆนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ลากให้เห็นว่าจังหวะของมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นข้อมูลแบบนี้ท่าน คิดว่าท่านจะเข้าซื้อที่จุดไหน แล้วท่านก็ รอให้มันวิ่งขึ้นไป แล้วก็เส้นไหนถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้ท่านต้อง พิจารณาดูดีๆนะครับ จากตรงนี้ก็จะบอกว่านะครับเราต้องเข้าซื้อที่จุดนี้ถูกแล้วนะครับ ทีนี้ราคามันก็จะค่อยๆ sideway แล้วพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูจากหลายๆตัวอย่างที่เป็นไปดูในคลิปของ TikTok หรือดูในคลิปต่างๆนะครับว่า เขาลากเส้นเข้ามาหากันแล้วราคามันก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ หรือราคามันจะหักลงมานะมันอาจจะหักลงมาแบบนี้นะครับสองจุดนี้ก็ทำให้เราเห็นแล้วว่า เราจะตัดสินใจยังไงนะครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นไปเราก็ถือต่อนะครับ แต่ถ้ามันย่อเราก็มันหักลงมาเราต้องขายทันทีนะครับ ขายเพื่อลงมาซื้อด้านล่างนะครับ นี่ก็คือวิธีการที่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ท่านจะเห็นด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดมีข้อคิดเห็นยังไงก็สอนมาได้นะครับคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงก็ยังยืนยันแนวเดิมแนวสไตล์ของลุงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะครับลุงเพิ่งหลังจากที่ลุงทำมาเรียนรู้กราฟมา10กว่าปี ลุงเพิ่งจะมาตกผลึกนะครับในปีนี้นะครับว่า ลุงจะต้องทำกำไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลุงจะค่อยๆอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ วิธีการที่เราจะทำกำไรและยังคง มีกำไรต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เราสะสมกำไรยังไง เราจะทำยังไง ตัวนี้ในสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่าเราตัดสินใจในการซื้อการขายอย่างไรนะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า จังหวะมันย่อตัวของตัว RSI ลงมา แต่ว่า มันยังคงไม่ลงไม่สุดนะครับ ประเด็นก็คือว่า ตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ตัวนี้พุ่งขึ้นไปแล้วย่อ แล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อ แล้วพุ่งขึ้นไป อย่างนี้นี่คือจังหวะ sideway up ขึ้นไป นี่คือการตัดสินใจจาก RSI นะครับ การดู RSI ตัวนี้ก็อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ ย่อลงมาแล้วก็พุ่งขึ้น แล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งขึ้น มันจะเป็นสไตล์ sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ นี่คือทิศทางขาขึ้น แล้วเราก็ดูว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาได้หรือเปล่า ก็ถ้ามันลงมามันก็จะมาติดลบ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะลงมาติดลบนะครับ เพราะนั้นมันต้องเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป คืออธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้ตัวเดียวนะครับ ทุกท่านครับ <laughs> ได้ Luna Classic ตัวเดียวนะครับ หรือ Terra Classic ตัวเดียวนะครับของที่เป็นค่าเงินบาทนะครับ ให้ทุกท่านได้ เห็นนะครับว่าแนวคิดของลุงนี่คือมันจะเป็นในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับ ว่าจะบทสรุปแล้ว เราจะขมวดเข้ามาว่า เราจะทำกำไรพวกนี้ยังไงนะครับ แล้วก็โดยเริ่มต้นที่เงินทุนที่ลุงมีประมาณ 5-6,000 บาทนี่นะครับ แล้วก็จะค่อยๆ ขยับปรับเปลี่ยนมันให้เป็นหมื่นบาท 20,000 บาท 30,000 บาทไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านทราบ เพราะว่าเป้าหมายของเรานั้นก็คือของลุงนะครับ ไม่ใช่ของใครนะครับ เป็นของลุงเองลุงจะไปซื้อรถ EV นะครับ ก็จะค่อยๆขยับขยับเขยื้อนแล้วก็ไปดาวน์นะครับ คือไม่ได้ซื้อเงินสดนะครับ เพราะว่าอย่างลุงคงไม่มีเงินสด เพราะถ้าเกิดจะมีเงินขนาดนั้นมันต้อง มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไรพวกนี้ต้องเสียภาษีหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะนั้น ลุงก็จะเริ่มตั้งแต่ค่อยๆเอาไปดาวน์แล้วกันนะครับอย่างน้อยก็เป็นรถเอารถเป็นอะไรรถไฮบริดแล้วกันนะครับ ก็คิดไปเรื่อยนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่าในความฝันนะมันต้องมีส่วนที่จะเป็นความจริงนะครับขอฝากเอาไว้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงก็มาสาธยายให้ท่านฟังประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็กรุณาคอมเมนต์หรือว่า เป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมนะครับว่าลุงได้ใช้หนี้ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้าว่ามีการจะต้องดู คลิป Bitkub ยังไงนะครับ ราคา Bitkub ราคาอะไรยังไงนะครับ ลุงก็ใช้ไปนี่ไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็ฝากดูด้วยนะครับสำหรับคลิป อันนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ทุกท่านก็ พิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ลุงเล่ามาเนี่ย มันจะเป็นความจริงได้หรือเปล่านะครับรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเอ๊ะลุงมีอะไรดีว่ามันคิดยังไงของลุงวะเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่า รอติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ลุงค่อยๆเริ่มจะใกล้ๆจะเขาเรียกใกล้ๆจะเกือบยังเรียกว่าห่างไกลจากการที่จะเป็นมีความรู้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์งูปลาของลุงเองนะครับ ลุงก็เริ่มจะค่อยๆมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าทิศทางที่ลุงดูนั้นมันน่าจะเป็นไปอย่างที่ลุงเข้าใจนะครับ เพราะเห็นได้จากอะไรครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ้างอีกนิดหนึ่งนะครับ มาที่ตัว JFIN นะครับ ลุงเขียนเอาไว้ล่วงหน้าจำได้ไหมครับ ว่าตรงนี้มันจะเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วปรากฏว่าราคามันก็ค่อยๆขึ้นมา แล้วก็จะใกล้เข้ามาตรงที่ลุงเขียนเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็แค่ ลองเขียนแล้วก็ลองกามันเอาไว้เฉยๆนะครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ราคามันต่ำที่สุดตรงนี้มันต้องค่อยๆขึ้นมาตรงนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า จังหวะของลุงนั้นพอได้นะครับ หมายความว่าการเก็งกำไรในจังหวะ ลุงก็จะค่อยๆเก็งกำไรจาก กว้างๆแล้วค่อยๆแคบเข้ามาเรื่อยๆค่อยๆแคบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรายังดูเป็นแค่ one day อยู่นะครับ time frame one day อยู่นะครับ แต่ว่าถัดไปนี้เราจะค่อยๆขยับมันเข้ามาเพื่อทำกำไรนะครับ เพื่อให้ได้กำไรนะครับ เป็นรายชั่วโมงนะครับรายอันนี้เราก็คือว่าเราจะดูกัน 1 วันนะครับ วันละครั้งวันละครั้งนะครับ ถัดไปเราก็อาจจะย่อลงมาเหลือ วันละ4ชั่วโมงไม่ใช่4ชั่วโมงต่อครั้งนะครับ จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเรียกวิวนะครับ <laughs> วิวตอนที่วิวร่วงนะครับวิวลุงร่วงนะครับลุงทุกอย่าง ลุงพูดมาเนี่ยมันเป็นความจริงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ อย่างเงินการกระเป๋าลุงลุงก็ตีแผ่ให้เห็นว่าลุงมีเท่าไหร่ลุงซื้อลุงขายอะไรยังไงลุงก็พูดด้วยความเป็นจริงด้วยความเคารพในท่านนักลงทุนที่เข้ามาดูคลิปของลุงนะครับลุงไม่มีโม้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็พูดด้วยความจริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านชอบความจริงแล้วอยากจะเรียนรู้เป็นกรณีศึกษาทางด้านการขึ้นการลงของราคาก็เข้ามาเรียนด้วยได้ในช่องลุงเทรดคริปโตนะครับก็จะมีคลิปให้ท่านดูทุกวันนะครับเสร็จแล้วในอนาคต เราก็จะ ขยับหรือว่าเพิ่มความถี่ในการวิเคราะห์ขึ้นนะครับแล้วเพื่อให้เห็นภาพเด่นชัดนะครับเราก็จะรอติดตามกันต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น ติดตามลุงให้ดีๆนะครับว่ามันจะรวยได้จริงหรือว่าปีนี้จะเป็นปีพลิกผันนะครับ ปีเปลี่ยนผันเปลี่ยนโอกาสนะครับอาจจะเริ่มที่ วันที่17นะครับที่17มกราคมนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะทำอะไรจะต้องรอฤกษ์รอยามนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นส่วนประกอบส่วนเหมาะเจาะเข้ามาพอดีประจวบเหมาะกันพอดีนะครับเข้ามา ประชนเจอกันกับบางสิ่งที่ลุงคิดได้นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้ามาราศีเมษในวันที่17มกราคมนี้เป็นครั้งที่1ก่อนที่มันจะเคลื่อนออกแล้วก็ย้ายกลับเข้ามาวันที่21เมษายนเป็นครั้งที่2ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามี ความโชคดีต่างๆนานาเข้ามาในประเทศเมื่อประเทศโชคดีแน่นอนเราเป็นตสีตสาเล็กๆน้อยๆก็จะมีความ โชคดีไปด้วยนะครับก็จะมีโอกาสเข้าไปด้วยอย่างเช่นช่วงนี้นะครับหลังจากที่ ทัวร์จีนนะครับหมายความว่าชาวจีนได้อนุญาตให้เข้ามาในให้ออกไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้น ชาวจีนก็เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะเลยนะครับรายได้ต่างๆก็กำลังจะพุ่งพล่านขึ้นไปนะครับในหลายๆหุ้นหลายๆตัวก็มีโอกาสกำลังเขาเรียกเตรียมพร้อมในการต้อนรับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะนั้นแน่นอนก็ ของคนไทยก็เลยก็คือราคาต่างๆก็บวกขึ้นไปนะครับเราก็รอลุ้นแต่คริปโตของเราไปเรื่อยๆนะครับก็ เราก็จะดูจากจังหวะของการขึ้นการลง RSI เพื่อทำกำไรต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอทุกท่านนั้น ทำใจทำ mindset ของตัวเองให้ดีๆครับต่อไปนี้พอท่านเข้ามาปุ๊บท่านก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับก็ขอให้มี mindset ที่ดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้กำไรไป พร้อมไปกับลุงนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด subscribe หรือสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อเสีย ค่ารับชมในรายเดือนนะครับหมายว่า <laughs> อย่างน้อยลุงก็ขออนุญาตนะครับว่าถ้าเกิดท่านสมัครสมาชิกเข้ามานะครับท่านก็ จะได้รับชมคลิปจากลุงแน่นอนโดยไม่ขาดตอนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็อย่างน้อยถ้าเกิดลุงผิดพลาดประการใดไปต้องขอกราบขอประทานอภัยทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ยังไงซะก็ ให้อภัยลุงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Are you listening? Damn.
Yeah. Yeah.